เปิดใจสาวถูกหวย12ล้านอึ้งรู้ที่มาเลขเด็ดเผยไม่ได้จุดธูปขอหวยยาย เปิดใจสาวดวงเฮงถูกหวย12ล้านเปิดที่มาเลขเด็ดลูกให้โชคเองกับมืองงข่าวไม่มีเงินทำบุญศพยายจุดธูปขอหวยเตรียมนำเงินรางวัลใช้หนี้ วันที่ 17 กรกฎาคม 2566 จากกรณีมีการเผยแพร่ผ่านทาง Facebook ว่าขอแสดงความยินดีกับสาวชาวอำเภอราศีไสยจังหวัดศรีสะเกษบ่นว่าไม่มีเงินทำบุญให้กับยายที่เสียชีวิตจึงจุดธูปหนึ่งดอกบอกยายต่อมาซื้อลอตเตอรี่ทางแอปพลิเคชันเป๋าตังและเมื่อมีการประกาศผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ผลการออกสลากรางวัลที่ 1 คือหมาย 169530เปิดใจสาวดวงเฮงถูกหวย12ล้านเปิดที่มาเลขเด็ดลูกให้โชคเองกับมือ เปิดใจสาวดวงเฮงถูกหวย12ล้านเปิดที่มาเลขเด็ดลูกให้โชคเองกับมือ ปรากฏว่าสาวชาวอำเภอราศีไสยถูกรางวัลที่1ถึง2ใบจะได้รับเงินรางวัลจำนวน12ล้านบาทเพื่อเป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งต.เมืององแคนอำเภอราศีไสยจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นบ้านที่กำลังมีการจัดงานศพของคุณแม่ศรีแสงแก้วอายุ84ปีพบว่ามีบรรดาลูกหลานญาติพี่น้องกำลังมาช่วยกันจัดเตรียมงานจำนวนมาก อ่านข่าวสุดช็อกกลางงานศพสาวถูกหวย12ล้านหลังเพิ่งเสร็จงานศพยายชาวบ้านแห่ยินดีลั่น เมื่อถามถึงสาวที่โชคดีถูกรางวัลที่1ทราบว่าชื่อนางสาวดวงใจขอสงวนนามสกุลอายุ31ปีมีอาชีพขับรถดั้ม6ล้อใหญ่บรรทุกดินขณะนี้เดินทางไปที่อำเภอราศีไสยกับพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อไปหาซื้อเครื่องสังฆทานมาทำบุญให้กับคุณแม่ศรีซึ่งเป็นยายของนางสาวดวงดาวผู้สื่อข่าวจึงได้ติดตามไปที่ตลาดอำเภอราศีไสย เมื่อไปถึงบริเวณร้านจำหน่ายเครื่องสังฆภัณฑ์พบกับนางสาวดวงใจสาวผู้โชคดีกับนายวาดขอสงวนนามสกุลอายุ 61 ปีซึ่งเป็นพ่อและญาติพี่น้องกำลังเลือกซื้อเครื่องสังฆภัณฑ์ซึ่งนางสาวดวงใจได้นำเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่1ในแอปกระเป๋าตังเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 งวดที่ 28 ชุดที่ 22 กับชุดที่ 27 หมายเลข 169530 จำนวน 2 ชุดมาให้ผู้สื่อข่าวได้ตรวจสอบ พบว่าเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่ 1 ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 66 โดยนางสาวดวงใจจะได้รับเงินรางวัล 12 ล้านบาทแต่ว่ายังไม่ได้ไปรับเงินรางวัลแต่อย่างใดเนื่องจากยังติดทำบุญให้กับคุณยายศรีอยู่ยังไม่เสร็จพิธีศพแต่อย่างใด นางสาวดวงใจกล่าวว่าเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาในช่วงเย็นขณะที่ตนกำลังนั่งพักผ่อนอยู่บ้านได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแอปเป๋าตังและได้เรียกลูกชายคือน้องแมคโครอายุ 5 ขวบเรียนอยู่ชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนแห่งหนึ่งในตัวเมืองศรีสะเกษมากดเลข 6 หลักเพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในแอปซึ่งลูกชายของตนได้กดเลข 169530 นางสาวดวงใจกล่าวต่อว่าปรากฏว่ามีสลากกินแบ่งรัฐบาลขึ้นมาให้เลือก10ใบแต่ว่าตนเลือกเอาเพียง2ใบเท่านั้นต่อมาวันที่13กรกฎาคมคุณยายศรีแสงแก้วอายุ84ปีซึ่งเป็นคุณยายของตนได้เสียชีวิตตนกบครอบครัวญาติพี่น้องจึงได้จัดงานศพคุณยายและเมื่อวันที่16กรกฎาคมมีการประกาศผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16กรกฎาคม นางสาวดวงใจกล่าวอีกว่าปรากฏว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ตนซื้อไว้คือสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่28ชุดที่22กับชุดที่27หมายเลข169530จำนวน2ชุดถูกรางวัลที่1จะได้รับเงินรางวัลจำนวน12ล้านบาท ทำให้ตนดีใจมาก นางสาวดวงใจกล่าวด้วยว่าเงินรางวัลที่จะได้รับ12ล้านบาทนั้นตนจะแบ่งให้กับพ่อและแม่ใช้หนี้เงินกู้กยศ.ที่มีหนี้ไม่ถึง 100,000 บาท จากนั้นจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกชายคือน้องแมคโครและลูกสาวคือน้องปิ่นมุกและเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัว ส่วนที่มีข่าวว่าเรายากจนไม่มีเงินทำบุญงานศพให้ยายและจุดธูปขอหวยกับยายนั้นเราไม่ทราบว่ามีข่าวแบบนั้นได้อย่างไรเนื่องจากว่าเราทำงานขับรถดั้มบรรทุกดินส่งไปขายซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวขณะนี้มีรถดั้ม8คันรถแบ็คโฮ1คันและรถเกรดดินอีก1คันเริ่มขับรถดั้มตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นป.6 ช่วยเหลือพ่อแม่และขณะนี้สามารถขับรถแบ็คโฮขุดตักดินและขับรถดั้มส่งดินไปขายตามที่ต่างๆมานานหลายสิบปีแล้วนางสาวดวงใจกล่าว